รวบพ่อขี้ยาฉุนลูกชายวัยขวบเศษคุณร้องหิวนมจับหัวโขกพื้นดับสลดเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ซอยพุทธบูชา สี่สิบสี่ ตำรวจสน.ราชบูรณะเนี่ยคุณเขารับแจ้งว่ามีเด็กชายเนี่ยอายุหนึ่งขวบกับสามเดือนเนี่ยเสียชีวิตน้องคนนี้ชื่อน้องหลังนะคุณนะเหตุเกิดวันที่สามมิถุนายนวันนี้วันที่สี่มิถุนายนเนี่ยตำรวจเขาบอกเขาจับได้แล้วจับคุณพ่อเนี่ยชื่อในนกอายุสี่สิบเจ็ดปีสารภาพเลยว่าตัวเองฆ่าน้องด้วยเหตุที่ว่าตัวเองเครียดเครียดจากการตกงานนะครับบวกกับเมียหนีเมื่อปลายปีที่แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็คือเลี้ยงลูกสาวคนโตอายุสามขวบชื่อน้องแนนแล้วก็มีน้องหลังเนี่ยคือลูกชายคนเล็กก็คือหนึ่งขวบกับสามเดือนวันที่สองเนี่ยเท้าความไปวันที่สองมิถุนาเนี่ยนายหลังเนี่ยได้ไปซื้อยาบ้าจำนวนสามเม็ดมาเสพคุณแต่ด้วยฤทธิ์ยาเนี่ยมันตื่นตัวตลอดทั้งวันเลยมันดีดอะพูดง่ายๆทำให้นายนกเนี่ยนะครับช่วงดึกก็ด้วยความเพลียหลับพร้อมกับลูกชายลูกสาวนั่นแหละก็หลับกันไปประมาณช่วงเที่ยงคืนของวันที่สามเนี่ยน้องหลังเนี่ยร้องหิวนมมันเป็นปกติคุณมันเป็นปกติสำหรับเด็กเล็กที่ร้องหิวนมตอนดึกอะคุณพ่อคุณแม่ทุกคนจะรู้และเข้าใจดี น้องหลังเนี่ยร้องหิวนมก็มาปลุกคุณพ่อเนี่ยแหละไอ้พ่อด้วยความที่เมายาเนี่ยผลักหัวน้องหลังเนี่ย หัวกระแทกพื้นแล้วยังจับหัวน้องหลังด้านหน้าผากเนี่ยกระแทกกับพื้นอีกที มึงทำได้ยังไงวะเด็กนะลูกตัวเองด้วยยังไม่จบคุณเสร็จปุ๊บมันจับหัวกระแทกพื้นเสร็จเนี่ยมันไปชงนมแล้วก็เอานมมาตั้งให้น้องหลังหลับต่อ ความเป็นพ่อหลับต่ออีกด้วยฤทธิ์ยานั่นแหละเช้าตื่นมาตัวเองก็ไปตกปลาไปทำมาหากินเอาข้าวมาให้ลูกกินสรุปกลับมาบ้านเนี่ยเจอแต่ลูกสาวคนโตตื่นก็คือน้องแนนส่วนน้องหลังเนี่ยยังไม่ตื่นแล้วขวดนมที่ชงไว้ก็ยังวางอยู่ตรงนั้นสรุปมาดูอีกทีคือน้องหลังเสียชีวิตแล้วก็คือมีบาดแผลก็คือมีรอยช้ำที่แก้มสองข้างแขนสองข้างก็ช้ำคราวนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปดูที่อาคารพาณิชย์เนี่ยอาคารเนี่ยจะอยู่กันสามครอบครัวบ้านน้องหลังเนี่ยครอบครัวน้องหลังจะอยู่ชั้นบนสุดก็คือขณะเกิดเหตุอะไม่มีใครได้ยินหรอกอย่างไรก็ตามเนี่ยจากการสอบปากคำนายนกผู้เป็นพ่อเนี่ยนะครับก็ยอมรับสารภาพออกมาเองว่าลงมือทำไปเพราะอาการมึนเมาจากยาเสพติดสอดคล้องกับผลผ่าชันสูตรทางการแพทย์นะของหมอนะคุณนะโรงพยาบาลศิริราชเขาบอกเด็กชายหลังเนี่ยเสียชีวิตเพราะอาการถูกกระแทกที่ศีรษะจนมีเลือดออกในสมอง นะฮะ ผมอ่านข่าวนี้ครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกหดหู่มากๆเลยนะคุณนะชั่วมากๆคือรู้ว่าหงุดหงิดกลางดึกลูกตื่นลูกร้องอะไรอย่างเงี้ยยาเลิกเสพได้แล้วซื้อทำไมยังไม่มีจะแดกก็รู้อยู่แล้วยังไปซื้อยามาเสพมึงเอาเงินที่มึงจะซื้อยาดูทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะเอาไปซื้อของให้ลูกกินซื้อของให้ตัวเองกินเนี่ยมันจะมีความสุขมากกว่าอีก แล้วก็มาบ่นไม่มีเงินไม่มีทองก็มึงไปซื้อยาเสพนี่ไง จริงๆไอ้พวกอย่างเงี้ยไม่น่าอภัยโทษให้มันหรอกติดไปยาวๆเลย ยิ่งพูดก็ยิ่งขึ้น พอแล้วคุณ อ่านแล้วก็หดหู่ขอบคุณมากๆครับที่รับฟัง